น้องคินริวพาเที่ยววันนี้ เราไปคาเฟ่อะไรคะลูก หมีดำ มีหมีไหมคะเมื่อกี้ หมีตัวสีอะไร สีดำ น้องคินริวชอบไหม ชอบ อันนี้ต้นอะไรคะ ต้นไม้ ต้นคริสต์มาสใช่ไหมลูก นี่น้องคินริวมาจุ๊บกับหมีดำใช่ไหมครับ น้องคินริวชอบไหม ชอบ โอ้โห สนุกใหญ่เลยใช่ไหมครับ เปิดประตูเข้ามา เจอใครลูก เจอน้องกวางเรนเดียร์ โอ้ สวยไหมคะ สวยมากเลย นี่น้องคินริวยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้ มีน้องฮ่งฮ่งด้วยเห็นไหม เนี่ยฮ่งฮ่ง นี่มีหมีตัวใหญ่ด้วย ชอบไหมครับ ชอบมากเลย น้องคิริวเข้าไปกอดเลยใช่ไหม